สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะทองคำประจำรอบบ่ายวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับตอนนี้เรามี Line Official แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะได้รับบทวิเคราะห์ฟรีๆนะครับนักลงทุนสามารถที่จะแคปหน้าจอหรือไม่ก็หยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน QR Code ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเปิดรับในส่วนของตัวคอร์สเรียนเกี่ยวกับเรื่องของตัวข่าวสารนะ ใครที่สนใจนักลงทุนก็แอดไลน์ ID ด้านล่างได้เลย หรือจะเป็นในส่วนของตัวคอร์สเรียน 2 in 1 ของอาจารย์พี่หมีก็ได้คอร์สนี้ไม่ใช่คอร์สสอนสดนะครับ ก็จะเป็นการรับคลิปวิดีโอไปดูย้อนหลังได้เลยครับนักลงทุนต้องบอกกันเลยว่าราคานี้คุ้มมาก เพราะนักลงทุนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของข่าวในตาราง แล้วก็ตัวของการเทรดทองคำกลยุทธ์ต่างๆของอาจารย์พี่หมีเลยครับ และในการรายงานข่าวสารในครั้งนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทาง WeTrade นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม Signal ของทางโบรกฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนักลงทุนสามารถที่จะหยิบโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาสแกน QR Code ด้านล่างนี้ได้เลยครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่า กราบสวัสดีนักลงทุนนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้ดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยจะเข้าสู่สถานะ risk on mode อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือเราจะดูได้จากการที่ดัชนี Dollar Index เนี่ยยังคงปรับตัวอ่อนค่าสู่บริเวณที่ท้ายของตารางนะครับ การปรับตัวอ่อนค่าของตัว US ดอลลาร์นี้นักลงทุนครับมันจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับบรรดาสกุลเงินหลักที่มีความเสี่ยงของเรานะครับรวมถึงในส่วนของตัวราคาสินค้าโภคภัณฑ์ด้วย อย่างภาพนี้ที่นักลงทุนเห็นอยู่นะครับก็คือน้ำมันก็ขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ระหว่างวันตัวของราคาทองคำฟิวเจอร์สก็ทำจุดสูงสุดใหม่ระหว่างวันรวมไปถึงตัวของ Bitcoin เช่นเดียวกันนะครับบางคนบอกว่าเอ๊ะคุณแล้วหลักๆ แล้วเนี่ยมีข่าวอะไรที่เป็นลบกับดอลลาร์หรือเปล่าครับเนี่ยทำไมอยู่ดีๆ Dollar Index ถึงได้มีการปรับตัวอ่อนค่าขนาดนั้น กระผมได้ทำการตรวจสอบล่าสุดนะครับจากทั้ง2สำนักข่าวหลักเลยไม่ว่าจะเป็น FX Street รวมถึงตัวของ Forex Life นะครับถ้าเป็นข่าวที่มีผลกระทบโดยตรงกับตัวดอลลาร์เนี่ยจะยังไม่มีการแจ้งเข้ามานะครับแต่หลักๆแล้วสำนักข่าวให้ความหมายเกี่ยวกับตัวเลขตลาดแรงงานในช่วงของวันศุกร์ก่อนหน้านี้ครับที่ผ่านมาแม้ว่าตัวเลข Non-Farm อาจจะประกาศออกมาดีก็จริงครับทุกท่านแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตลาดแรงงานมันยังฟื้นตัวได้ไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ ประกอบกับสภาวะการฟื้นตัวของตลาดที่เข้าสู่ risk on mode นะครับก็เลยส่งผลทำให้ตัว US dollar ซึ่งทำหน้าที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยไม่ค่อยมีกำลังด้วย บางคนบอกว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นทองคำก็สินทรัพย์ปลอดภัยนะคุณ คือมันจะแย้งกันทุกท่านมันจะยื้อกันครับดอลลาร์อ่อนค่าหนักมาก มันก็เลยหนุนให้กับราคาทองคำได้ ตัวของทองคำเนี่ยไม่ได้ขึ้นแค่ว่าตัวของดอลลาร์เนี่ยมีการปรับตัวอ่อนค่าอย่างเดียวนะครับแต่เขายังขึ้นเพราะว่าเป็นความหวังจากเรื่องของตัวแนวโน้มเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยนะครับในช่วงนี้อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีครับเทรนด์ของเงินเฟ้อกำลังจะมาราคาทองคำก็เลยเริ่มมีการฟื้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราไปดูการเคลื่อนไหวของตัวคาดการณ์แนวโน้มเงินเฟ้อในระยะสั้นดีกว่านักลงทุนครับว่ามีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาจริงหรือเปล่าข้อมูลจากทาง ธนาคารกลางสหรัฐนะครับเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ครับทุกท่านมาดูตัวกราฟกันนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นยังไงบ้างล่าสุดนะครับนักลงทุนครับตัวเลขอัปเดตเนี่ยเมื่อวันที่2กรกฎาคมนะครับพอดีเมื่อวานนี้ตลาดปิดก็เลยยังไม่อัปเดตแต่เราจะเริ่มสังเกตเห็นนะครับว่าเทรนเนี่ยเขาเป็นเทรนปรับตัวขาขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับตั้งแต่เคยทำ low ไว้ที่ประมาณวันที่17มิถุนายนที่ผ่านมาครับหลังจากนั้นก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสะท้อนให้เห็นว่าแนวโน้มเงินเฟ้อในระยะสั้นๆนี้เนี่ยน่าจะยังมีการปรับตัวแข็งค่าได้อยู่นะครับประกอบกับทิศทางของราคาน้ำมันอย่างเมื่อเช้านี้มีคนถามมาเหมือนกันว่าเวลาที่ราคาน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นแล้วเนี่ยทองคำกับน้ำมันวิ่งไปในทิศทางเดียวกันหรือเปล่าถ้าเป็นเพราะว่าเรื่องของตัวข่าวสารเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยตัวของราคาทองคำอาจจะยังไม่ได้วิ่งตามกันมากมายเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแนวโน้มที่ว่าน้ำมันเนี่ยขึ้นมากๆเลยจริงๆเนี่ยจนส่งผลทำให้แนวโน้มเงินเฟ้อมันปรับตัวสูงขึ้นด้วยตัวนี้ราคาทองคำก็จะวิ่งตามกันได้ด้วยเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากนักลงทุนไว้ด้วยนะตอนนี้ต้องเรียกได้เลยว่ามีปัจจัยสนับสนุนจากหลายประการแต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่พี่ๆจะต้องระมัดระวังก็คือการเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิคครับเพราะว่าในปัจจุบันอย่างตัวกราฟดัชนี Dollar Index เนี่ยร่วงลงมานะครับทำ low ที่ประมาณ 92.0 แต่ว่า2แท่ง ที่ผ่านมารวมถึงแท่งปัจจุบันนะในช่วงเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเนี่ยก็เริ่มมีแท่งสีเขียวๆแล้วนะครับแท่งก่อนหน้านี้ก็เขียวเต็มแท่งเหมือนกันของตัว Dollar Index สะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวแต่การฟื้นตัวของดอลลาร์อย่างไรก็แล้วแต่ครับทุกท่านถ้าหากว่าตัวของดอลลาร์ไม่ได้กลับขึ้นไปพิชิตยอดเก่าในช่วงบริเวณก่อนหน้านี้ได้เนี่ยตามลักษณะโครงสร้างเทรนด์แล้วยังเป็นเทรนด์ฝั่งขาลงในระยะสั้นๆอยู่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนแรกที่ตลาดสหรัฐอเมริกาจะกลับมาเปิดทำการครับแล้วพบกันใหม่ครับนักลงทุนสวัสดีครับ